สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ ภูตะลึงคาเฟ่ใช่ไหมโอ้น่ารักจังเลย โอ้โห ไปลูกไปมาทางนี้กัน
ตะลึงคาเฟ่
<laughs> เอาทำไมมันเอียงล่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ นี
ตะลึง่คาเฟ่ครับ
นี่ไง ทุกคนภูตะลึงคาเฟ่ โอ้แจ่มเลย สีส้มข้างนอกจะเป็นลานกว้างๆแบบนี้นะคะ ไปดูตรงนู้นกันดีกว่า อ๋อ เป็นลานน้ำ มีห่านด้วยซูมไปสิ โอ้ เห็นห่านไหม นี่ กำลังเล่นน้ำอยู่เลย เป็นไงคะป๊า อากาศเป็นไงบ้าง
ตาหยีเลย
<laughs> ดีนะเราใส่แว่นมา ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สามสิบ องศานะคะ เวลาเที่ยงวัน เดี๋ยวไปดูอากีนกันดีกว่า มีอะไรเนี่ย ชอบไหม
เด็กด้วย
อืมโอ้ย
เดี๋ยว
ตัวกบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กำลัง
ว้าว
กำลังนั่นอยู่พรุ่งเนี้ย
ว้าว
แล้วมันมีธง บายบายบายกายบ๊อบ
โอเคบาย <laughs> เดี๋ยวอากีนจะพาไปเดินสกายวอล์กนะคะ
คนแถบนี้เยอะเนาะ ยี่โค
ใช่ เรากำลังจะไปไหนกัน เฮ้ย เจอแกะ
เอ้ยเขามีร่มให้เขามีร่ม
เออเฮ้ย นี่มันคือเจ้าอะไรเนี่ย โอ้เจ้าแกะ <laughs> อุ้ย เสียงอะไร อุ้ย เสียงโดรน นู่น มีคนบินโดรนอยู่
มันโดนอะไร
<laughs> โดนอะไร <laughs> มันโดนอะไร มันคือกล้องโดรนดุกที่มันมี
ที่
มีปีกบินได้
ที่ไปเชียงคานอ่ะไอ้ไอ้ไอ้นั่นอะอะไรนะสัก
มา อ่ะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินสกายวอล์กกันที่ภูตะลึงแล้วนะคะ เรียบร้อยไป
มันอะไร
ล่มลูก
ขึ้นป้าดูบอลดูบอล
ว้าว สวยจังเลย <coughs> เฮ้ย มีลิงด้วย โอ้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะ อ่ะ มา โอ้
กินขึ้นไป กินขึ้นไป
ขึ้นไปเลย อ่า ตอนนี้เรากำลังจะ
ใครมาทำอะไรร่วง
ขึ้นไปข้างบนแล้ว ไปชมวิวข้างบนกันนะคะ
ใครมาทำไอติมร่วง เฮ้ยลงหาย
วิตรงนี้ โอ้ กินไปกับคุณตาแล้ว วิ มีอะไรน่ะ โอ้ เป็นชมวิวเวิ้งน้ำเลยเนาะ โอ้ สวยจังเลย
ได้ใช่
ภูตะลึงคาเฟ่ เฟ่ เฟ่ เฟ่
อาชีจะไปแล้ว
อ้าวเหรอ รอมีด้วยสิ <laughs> รอด้วยนะ โอ้โห วิวสวยไหมคะ โอ้ มีกรงนกด้วยนี่นะ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย โอ้ ข้าวผัดมาแล้ว ว้าว อันนี้เหรอ ส้มตำมาเหรอ
อืมส้มตำกรอบ
ฝากกดไลค์กด subscribe และเป็นกำลังใจ ให้ช่องอาชีพทำตนด้วยนะคะทุกคนรักมากมาก จุ๊บจุ๊บ